กองทุน SCBKEQTG กองทุนหุ้นเกาหลีใต้มีอะไรน่าสนใจเรามาดูกันครับ กองทุน SCBKEQTG นะครับก็จะเป็นกองทุนประเภท Passive Fund นะครับโดย feed ไปยัง Master Fund ที่เป็น iShares MSCI South Korea นะครับ ETF ซึ่งตัว iShares MSCI South Korea ETF นี้นะครับเขาก็จะอิงกับตัวดัชนีอ้างอิงที่เรียกว่า MSCI South Korea 25/50 Index นะครับ ตัว 25/50 ตรงนี้นะครับมีความหมายว่าหุ้นตัวหนึ่งนะครับในดัชนีจะต้องมีน้ำหนักไม่เกิน 25% ครับแล้วก็หุ้นที่มีน้ำหนักเกิน 5% ขึ้นไปนะครับรวมกันแล้วต้องไม่เกิน 50% ครับ หุ้นที่ลงทุนอยู่นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็อย่างเช่นตัว Samsung Electronics นะครับหรือว่าจะเป็นตัว SK Hynix นะครับซึ่ง 2 เจ้านี้ก็จะเป็นเจ้าใหญ่ในตลาดที่เป็นผู้ผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์ประเภท DRAM นะครับหรือชิปที่เกี่ยวข้องกับ memory หรือความจำนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีลงทุนในหุ้น Samsung SDI นะครับก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการผลิตแบตเตอรี่นะครับรวมถึงพวกแบตเตอรี่ EV เป็นต้นด้วยนะครับเราจะมีตัว LG Chem นะครับก็จะผลิตเกี่ยวข้องกับ Petrochemical Product ครับแล้วก็มีลงทุนในบริษัท Naver ครับซึ่งเป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับ Search Engine นะครับแล้วก็เป็น online gaming ด้วยนอกจากนี้เขาก็ยังมีลงทุนในบริษัท LINE ด้วยนะครับ พบกับวีได้ใหม่ในรายการ Fund Idea อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ